สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอรถบรรทุก 10 ล้อ 2 เพลานะครับฮีโน่ซูโม่227 หัวไฮเทคนะครับ เครื่องยนต์เป็น P11C นะครับ 320 แรงม้าเทอร์โบอินเตอร์ ตัวนี้เป็นรถห้างนะครับซูโม่227 เปลี่ยนเป็นหัวไฮเทคนะครับ เครื่องยนต์ 320 แรงม้าเป็นเครื่อง P11C นะครับ เครื่องยอดนิยมบ้านเรานะครับ ตัวนี้ 320 แรงม้า P11C นะครับเทอร์โบอินเตอร์ รหัสคัสซีก็ FM 227 นะครับ ตัวนี้เป็นรถห้าง ราคาไม่แพงนะครับแม่ลูก กระบะดำแม่ลูกนะครับ สนใจก็มาดูรถได้นะครับ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ราคาแม่ลูกเปิดขายกันอยู่ที่ 790,000 บาทนะครับ พร้อมใช้เครื่องดีนะครับ ช่วงล่างสวยๆนะครับ ตัวนี้เป็น 6 เกียร์เดินหน้า 7 เกียร์ถอยนะครับ มีสโลเดิมนะครับ ท่านจะไปวิ่งลุยขึ้นเขาไปบรรทุกอ้อยบรรทุกไม้ได้เลยนะครับ เครื่องแน่นๆฟิตๆอยู่นะครับ P11C 320 แรงม้านะครับ กระบะดำแม่ลูกนะครับ ตัวลูกก็เป็น3เพลานะครับ3เพลาแต่เป็น3เพลายัดนะครับ ลูกหมากสักตัวเดียวก็ไม่มีแตกนะครับ เห็นเก่าๆอย่างนี้นะครับ ลูกหมาก10 ลูกไม่มีแตกเลยครับ สวยๆเลยครับ ถ้าท่านมีงานอยู่แล้วก็สามารถไปวิ่งงานได้เลยนะครับ ยางสภาพยางก็พอใช้ได้นะครับสนใจก็ติดต่อมานะครับ โทร 0879481821 นะครับซูโม่227 หัวไฮเทคนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนเกียร์ตามเครื่องนะครับ เครื่องเป็น P11C 320 เกียร์ก็เป็น 6 เกียร์เดินหน้า 7 เกียร์ถอยนะครับ สโลยกนะครับ สโลเดิมนะครับ คัสซีสวยนะครับ คัสซีไม่มีบวมมีพองเลยครับ คัสซีสวยๆนะครับ ภายในครบๆนะครับ ตัวนี้หัวเป็นหัวสมอนะครับ จอโค้งแล้วนะครับ ภายในนี่หัวสมอเลยนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ เครื่องดีคัสซีสวยนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็ก่อนออกเดินทางก็โทรมานะครับ โทร 0879481821 นะครับ อยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ เครื่องยนต์ P11C นะครับ 320 แรงม้า แอร์มีนะครับ หัวก็สวยๆนะครับไม่มีบุบมีพังนะครับหัวสวยนะครับตัวนี้ ก็ที่มองเห็นก็ขาดเป็นบังโคลนซ้ายฝาด้านหลังนี้อย่างเดียวนะครับอื่นๆก็โอเคหมดนะครับ บังโคลนก็มีในท้องตลาดมีขายทั่วไปนะครับคู่หนึ่งก็ไม่เกิน 2-3 พันบาทนะครับ นี่เลยครับมีบาร์วิ่งอ้อยนะครับ สำหรับบรรทุกอ้อยนะครับ ส่วนฝาท้ายก็มีให้ไปนะครับอยู่ในกระบะของตัวลูกนะครับมีฝาท้ายให้ไปด้วยนะครับฝาท้ายแบบเปิดปิดได้นะครับ มีฝาท้ายไป2ชิ้นนะครับของแม่1ชิ้นของลูก1ชิ้นของลูก1ชิ้นนะครับอยู่บนกระบะของตัวลูกนะครับ ราคา 790,000 นี้เป็นราคาแม่ลูกเลยนะครับส่วนเรื่องราคานั้นยังต่อรองได้อีกนะครับ ได้รถพร้อมใช้นะครับเครื่องแรงๆนะครับ320แรงม้า P11C สโลยก เดิมนะครับสโลของซูโม่227นะครับ นี่เลยครับ หน้าปัดเป็นจอโค้งแล้วนะครับ เพราะเปลี่ยนหัวใหม่เป็นหัวของสมอนะครับ นี่เลยครับตัวลูก ช่วงล่างสวยๆนะครับ สนใจก็ add ไลน์เข้ามาก็ได้นะครับสนใจอยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ add ไลน์เข้ามานะครับขอบคุณทุกๆท่านครับที่ชมวิดีโอครับ